สวัสดีครับ พบกับผมเดีย DIY by myhomemax.com ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Midyear 2013 และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธ My Home นะครับ ตามมาดูกันว่า My Home ปีนี้มีอะไรจะมานำเสนอพวกเรากันบ้างครับ ชายช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อทรายนะคะ เป็นกองบรรณาธิการฝ่ายสถาปัตย์ของนิตยสาร My Home ค่ะ
พี่ชายครับ ไฮไลท์ของ My Home ในบ้านและสวน midyear ปีนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ก็บ้านและสวนปลายกลางปีนะคะ คือไอเดีย main หลักของ My Home กลางปีอะค่ะ จะได้แรงบันดาลใจมาจาก บ้านไทยโบราณ ทั้งหมดแบ่งเป็น 4 ส่วน 4 ไฮไลท์ ส่วนด้านหน้าจะเป็นส่วนที่เวิร์กช็อปได้แรงบันดาลใจมาจากลานบ้านของคนไทย
ครับ
ก็คือจะ มี
เน้นลานพื้นที่กว้างๆ
เป็นลานพื้นที่กว้างๆให้นั่งนั่งเล่นนั่งทำกิจกรรมอะไรกันหน้าบ้านแล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นบ้านสองส่วน
ครับ
จะคล้ายๆกับจำลองแนวคิดเหมือนบ้านไทยสมัยก่อนที่จะมีเรือนหลายเรือนแล้วก็แยกฟังก์ชันออกไป
มีหลายๆเรือน
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามาปรับปรุงหน้าตาให้มันทันสมัยขึ้น วัสดุจะเป็นไม้สนค่ะ ก็คือจะ
เป็นไม้สนทั้งหลังเลยหรือเปล่าฮะ
ให้ความรู้สึกอบอุ่นใช่ไม้สนเป็นไม้สนทั้งหลังเลย สีก็จะอุ่นๆหน่อย เป็นคอนเซ็ปต์ soft furnishing จะตกแต่งด้วยวัสดุที่ดูนุ่มตาอย่างผ้า เราจะเห็นว่ามีผ้าเบาะโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Flea market จะเป็นเหมือนเป็นตลาดขายของแต่งบ้านเรื่องของตลาดนัดก็จะเป็นสีสันสดใส ถ้าเป็นตลาดฝรั่งก็จะมีแบบแต่ละคนก็จะเอาของแต่งบ้านของสะสมของตัวเองอะออกมาขายกัน แล้วเราก็จะได้ไอเดียอะไรจากการไปเดินตลาด อันนี้ก็เหมือนกันการตกแต่งเราก็เหมือนกับว่าหยิบไอเดียนู้นไอเดียนี้มาผสมผสานกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือจะลงตัว งานนี้เราจะเซตให้มันเป็นสีออกนุ่มๆ อ่อนๆ หน่อย ก็จะพื้นหลังให้เป็นสีขาวไป แล้วก็ ไฮไลท์ของตัว flea market เนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีชั้นวางของสะสมเล็กๆอะค่ะ
ครับ
วางค่ะของ
ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก
กระจุกกระจิก ติดตามได้ในคอลัมน์ Minecraft ของน้องออนเหมือนกัน
อ่า
เป็นด้านหลังนี้ก็จะคือเป็นส่วนที่ 4 นะคะ ของโซนบูธ My Home เราเป็นส่วนสุดท้าย
มันที่โซนเล่มซัมเมอร์
ใช่ เป็น summer picnic หลังบ้าน ลักษณะการแต่งก็คือจะเชื่อมโยงกับโซนในบ้าน สีสันของต้นไม้ที่เราเห็นตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเลื้อยเป็นหลังบ้านด้วย จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหน้าร้อนที่สดใส ก็อยากให้ทุกคนลองมา เดินเล่นที่งานบ้านสวน Midyear Fair ดูนะคะ ก็จะได้ไอเดียเยอะแยะหลากหลายมากมายเลยในส่วนของทั้ง My Home เอง ทั้ง Room Collection แล้วก็บ้านและสวน Craft Village ก็จะของ My Home เนี่ยเรา จะมีไอเดียจากคอลัมน์ My Craft My Handy แล้วก็ของกองบกด้วยหยอดแต่ละมุมต่างๆ
ครับสำหรับไฮไลท์ My Home ในปีนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Midyear 2013 นะครับมีตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 มิถุนายน 2556 ที่ไบเทคบางนานะครับ